สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสไลม์สามละห้าศูนย์นะคะ อ่าเราไปดูสูตรแรกกันเลยนะคะ สูตรแรกก็จะเป็นสูตรเอ้ยไม่ใช่สิ อันดับที่หนึ่งเนาะวันนี้เราจะมารีวิวสไลม์อันดับที่ห้าอันดับที่เราชอบนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้ค่ะ สูตรโฟมเนาะ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งนี่นะคะ สูตรโฟมกลิ่นจะหอมมาก อันนี้ถามว่าใช้อะไรทำนะคะ ไม่เราไม่ได้ใส่คิเลอินะคะ จริงๆเราทำเป็นมั่วซั่วเนาะ ก็คนแรงๆแรงๆเกิดฟองแล้วก็ใส่น้ำยาบอแรกนะคะ ช่วงนี้กิสลีนขาดนะคะ หายากหาซื้อยากละ อ่ะ เราไปดูอันดับที่สองกันเลยค่ะ อันดับที่สองนะคะก็จะเป็นสูตรนี้ค่ะ สูตรกาน้ำใส เอ้ย จริงๆมันก็มีเจ้าตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ใสนะคะ อันนี้สูตรสูตรใสนะคะ สูตรใสธรรมดา แต่มันจะเกิดฟองทำให้มันเป็นสีอย่างนี้นะคะ เราไปดูอันดับที่สามกันเลยค่ะ อันดับที่สามนะคะก็จะเป็นสไลม์สูตรนี้ ขอเปิดกันอือสูตรนี้นะคะไม่มีกระปุกใสเดี๋ยวเอาถาดรองก่อน ขอถาดรองก่อนนะคะ นี่นะคะส่วนนี้จะดูแข็งๆเนาะเพราะเราทำนานแล้ว เห็นไหมวันนี้เราต้องถือกล้องเอานะ เพราะเราไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมา ที่ตั้งกล้องอยู่ตลาดนะ ถ้ามีที่ตั้งกล้องนะ สบายมาก อ่า ไปดูอย่างที่สี่เลยค่ะ ที่อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นสีทำจากสูตรขุ่นนะคะ จริงๆมันเป็นสูตรขุ่น แต่พอดีตอนแรก เราไม่ได้ทำน้ำยาทำสลามไว้ไง แล้วเราใส่คิเลอีไปด้วยอ่ะ คิเราเลยแบบไว้เป็นหนึ่งวันอ่ะ มันก็เลยเป็นแบบใสๆเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เป็นใสๆ เดี๋ยวขอหาที่ตั้งกล้องก่อนนะคะ เนี่ย ตั้งไม่ได้นะ ต้องให้พ่อมาถ่ายให้ แต่อันนี้เราก็ถืออยู่นะ ถ้าไม่ถือเดี๋ยวปาก นี่แล้วกัน เห็นอยู่มั้ง อาจจะมืด ไอ้กล้องจะตก เห็นไหม ดูดู สลามก็ขาวหมด เราไปดูอันดับที่ <coughs> ห้าเลยค่ะ ไปดูอันดับ ที่ห้า เลย นี่นะคะอันดับ ที่ห้า เราขอ ไม่เอาออกจากกล่อง เนาะ มันติดมือนะ ติดมืออยู่ นิดหน่อย เดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้อง นี่ ได้ย้ายกล้องแล้ว เห็นไหม ก็สำ ก็รีวิวสกุชเอ้ยไม่ใช่สีสลามสามสูตรนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ทำ อยากให้สอนทำสลามสูตรไหน ในห้าสูตรนี้ก็บอกมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย